สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์สินค้าขายดี สินค้าแบบไหนที่มันขายได้ทั้งปี เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูสินค้าหนึ่งตัวผ้าพันคอ ถ้าเรามองแบบเผินๆหรือพูดกันทั่วไปก็แน่นอนนะครับว่าผ้าพันคอเนี่ยส่วนมากจะขายดีในช่วง หน้าหนาวของคนต่างประเทศใช่ไหมครับ ส่วนมากนะครับคนที่ขายสินค้าผ้าพันคอแบบนี้ส่วนมากเขาจะเขียนว่า summer หรือไม่ก็ winter ใช้สำหรับหน้าหนาว ผ้าพันคอเนี่ยมันสามารถขายได้ตลอดปีเลยนะนะฮะนอกจากหน้าหนาวแล้วเนี่ย คนเขาซื้อผ้าพันคอไปทำอะไรอีก นะครับก็ให้คุณลองนึกถึงดูนะครับว่า ถ้าใครทำงานออฟฟิศตอนนี้ก็จะเห็นเพื่อนๆของเราใช่ไหมครับ อ่าใช้ผ้าพันคอนั่งอยู่ในออฟฟิศเพราะอากาศใน ออฟฟิศเนี่ยมันเย็นมากเลยคือทุกคนก็จะตากแอร์ใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะแพ้อากาศเย็นก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น keyword ของเรานะครับถ้าเราจะสร้างความแตกต่างมันสามารถทำได้นะครับทุกคนไม่จำเป็นว่าจะจะต้องใช้ keyword ที่เขียนว่า winter ที่แปลว่าฤดูหนาวเสมอไปนะครับถ้าเรามีไอเดียเราสามารถมองให้แตกต่างแล้วใช้ keyword ที่แตกต่างจากตรงนั้นได้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าสินค้าตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาแตกต่างเรื่องอะไรบ้างนะครับเช่นเคยครับผมจะพาทุกคนมาที่โปรแกรม Terapeak ก็เป็นโปรแกรมที่ผมชื่นชอบมากเลย keyword ที่ผมได้มาก็คือคำว่า shawl แปลว่าผ้าพันคอนั่นเองนะครับโปรแกรมนี้ก็ดีมากเลยแค่ใส่ keyword สินค้าลงไปนะครับ นะฮะตรงนี้ผมเลือกเป็น เก้าสิบ วันเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เลย นะผมอยากดูสินค้าที่ขายได้ทั้งปีนะครับ ผม search เข้ามานะปรากฏว่าก็เจอ สินค้าที่ เป็นผ้าพันคอเนี่ยอยู่เยอะมากเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับปกติเราเจอ คนที่ขายผ้าพันคอนะครับก็ไม่ค่อยได้แพงมากเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็อาจจะมีราคาหลัก ไม่กี่เหรียญเองนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเรามีความแตกต่างนะครับในเรื่องของ การเจาะกลุ่มลูกค้าเลยตอนนี้มันใช้คำว่า scarf ซึ่งแปลว่าผ้าพันคอหรือผ้าคลุมไหล่เช่นกันบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้คำว่า scarf นะร้านนี้นะครับเนี่ยเขาใช้คำว่า shawl มานะครับเขาไม่ได้ใช้คำว่า scarf เลยซึ่ง มันก็มีความใกล้เคียงกันระหว่างผ้าพันคอและผ้าคลุมไหล่ ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเราใช้คำว่า scarf เนี่ยนะราคาอาจจะไม่แพงมาก อาจจะอยู่ประมาณสักสามเหรียญห้าเหรียญนะครับแต่พอเราเปลี่ยน keyword มาเป็นตัว shawl นะครับ ปรากฏว่าโอ้โหแต่ละร้านเป็นไงฮะ สิบเอ็ดเหรียญนะครับร้านนี้สิบสองเหรียญนะเป็นผ้าพันคอเหมือนกันนะ สิบเอ็ดเหรียญนะครับเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ นะฮะสิบเอ็ด เหรียญเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความแตกต่างในเรื่องของ keyword ก็ดี หรือว่าเราเจาะกลุ่มลูกค้าก็ดี มันก็สามารถที่จะทำเงินให้เราได้ทั้งหมดเลยนะ อย่างตัวนี้เขาแตกต่างกันตรงที่ keyword นะครับ คือเขาไม่ได้ใช้คำว่า winter หรือนะครับเขาใช้คำว่า wedding แทน นะ ก็คือของเขาเนี่ยสามารถใส่ไปงาน wedding ได้ นะ ก็ขายไป เก้าร้อย กว่าโซนะครับ แล้วก็อยู่ที่ เจ็ด ยูโร เจ็ดจุดเก้าเก้า ยูโรนะครับ เก้า ยูโรนะ ประมาณ เก้า ก็ เก้า ยูโรนะครับ แปลงเป็นบาทไทยก็ สามร้อยห้าสิบสอง บาท ก็ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ และสินค้าตัวนี้ เนาะ อ่า ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าถ้าเราจะแตกต่างนะครับ ตลาดที่เราเลือกขายเราก็แตกต่างได้นะครับ ปกติเราเคยขายใน .com แล้วอาจจะย้ายสินค้าตัวนี้ไปขายที่ ยู เค ก็ได้ นะ เพื่อทำกำไรมากขึ้นนั่นเอง นะ อ่า อีกตัวหนึ่งให้ดูอีกตัวนึงครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาแตกต่างเรื่องของ อ่า คล้ายๆว่าไปงานปาร์ตี้ได้ เห็นไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้นสินค้านะครับ ตัวนี้ก็ขายไป เก้า เหรียญเหมือนกันนะครับ ขายไปพัน พันกว่าโซแล้วนะครับ พันห้าร้อย โซแล้ว นะ เพราะฉะนั้นสินค้านะครับมันอยู่ที่ เรา นะครับจะสร้างสรรค์ไอเดียหรือ จะเลือกกลุ่มลูกค้าก็ได้นะครับ เรามีความแตกต่างได้หลายอย่างเลย นะ แตกต่างเรื่องราคานะครับ เราไม่อยากจะขายของแบบสี่เหรียญห้าเหรียญ เราก็ลองตั้งราคาให้มันสูงขึ้น เพราะลูกค้าบางคนเนี่ยก็มองของถูกว่าเป็นของไม่มีคุณภาพ นะ แล้วคนรวยเนี่ยบางทีคนมีตังค์เนี่ยเขาก็มองหาของที่สมเหตุสมผลกับตัวเขา นะ ก็คือซื้อของแพงแล้วก็ทำให้เขาภาคภูมิใจได้ด้วย นะ อันนี้อยู่ที่ เราเลือกลูกค้าด้วยนะครับว่าเราต้องการขายสินค้าในราคาเท่าไหร่ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเราอยู่ ที่ประมาณนั้นนั่นเอง วันนี้ก็เป็นไอเดียสินค้าขายดีนะครับ แล้วก็ให้ไอเดียในเรื่องของความแตกต่างเรื่องของ keyword ด้วยนะครับ เนาะ ก่อนจบคลิปนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay dot com สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่สมัครเลยจน Advanced นะครับ ใช้เวลาเรียนเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะถ้าติดปัญหาสามารถมาปรึกษากันได้ตลอดชีพเลย นะ คอร์สเรียนออนไลน์นะครับ เป็นคอร์สเรียนที่คุณเรียนผ่านวิดีโอใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ อีกหนึ่งคอร์สก็จะเป็นคอร์สออนไลน์เหมือนกัน แต่เป็นคอร์สออนไลน์ตัวต่อตัว เรียนผ่านโปรแกรม Skype นะครับ เพื่อนๆและพี่น้องทุกท่านเนี่ยสามารถไปดูรายละเอียดคอร์สได้ สามารถไปเยี่ยมชมที่ ร้านค้า line โอ เอ ของผมได้เลยนะครับ ก็จะมีคอร์สดูรายละเอียดคอร์สก่อนก็ได้นะครับ ส่วน link ก็จะอยู่ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองฝึกฝนดูนะครับ eBay ไม่ใช่เรื่องยาก อยู่ที่การลงมือทำบ่อยๆนะครับ ยิ่งทำยิ่งเก่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูตั้งแต่ต้นจนจบ สวัสดีนะครับ